ครับผมเจอกันต่ออีกแล้วนะครับตอนนี้เราจะทำยำสะเดาหมูสับนะครับผม อันดับแรกก็เตรียมหมูสับก่อนเลย จุดเตาตั้งกระทะนะครับ เอาหมูมาลวน
เดี๋ยวใช้คำว่าลวนสิ คน40บวกเนี่ย
<laughs> เอาเขาเรียกว่าอะไรหมูมะเกี้ยว
เอาหมูมาทำให้มันสุก
มาทำให้มันสุกนะครับ
มาคั่วมันก็ทำให้สุก
มาคั่ว ลวนอ่ะหมูสับอ่ะลวนจะเป็นหมูชิ้นก็ได้นะแล้วแต่ ผมมีหมูสับอ่ะ บอกผมสะดวกแบบนี้
ผมเคยลองใช้ หมูกระจก
เป็นยังไงพี่
มายำ ที่มันเป็นเหมือนกับหมูสามชั้นสไลด์บางๆแล้วมาทอดอ่ะ
ไอหมู แผ่นๆนะอ๋อ
ใช่ใช่แล้วมาแบบเฮ้ยไม่น่าเชื่ออร่อย
อร่อยเหรอ
อืม
อร่อยเฉยอีกแล้ว ไว้ผมลองบ้าง
คือ ส่วนใหญ่เมนูของพวกเราครับมันจะเกิดขึ้นจาก สิ่งที่เรามี ในที่เรามีอะไรเราก็ทำงานนะครับ
ได้
ใช่เราจะ ตั้งปณิธานไว้สองอย่างคือหนึ่งทำจากสิ่งที่เรามีสอง
เราจะไม่ทำตามใคร
ทำในสิ่งที่เมียเราอยากกิน
<laughs> ดูเพจของเราก็ต้องทำใจนะครับผม เพราะว่าถ้าดูจาก YouTube แล้วมาดูเพจเราเฮ้ยมันไม่ใช่
<laughs> นี่ใครอยากฆ่าเมียทางอ้อมต้องมาดูพวกเรานะ
ก็ไม่ใช่นะครับผมบอกแล้วผมสะดวกแบบนี้
ผมไม่ตัดไม่ต่อด้วย
ใครอยากทำอย่าง YouTube ก็ทำไหม <laughs> ผมอยากทำผมอย่างเงี้ย
ใช่ผมจะทำเงี้ย
ก็อย่าลืมติดตามช่องเก๋าฮอลิเดย์ที่ช่อง YouTube ด้วยนะครับพิมพ์ตรงตัวเลยเก๋าฮอลิเดย์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ก็จะลงคลิปตามทุกวันนะครับ จะพยายาม
มันหอมยังไง เป็นเพราะกระทะเราใช้ <coughs> ผัดตามเกลือมาก่อนมาเลยหอม
ใช่ ผัดเยอะ <laughs> กระทะนี้ใช้หนักอ่ะหนักมาก
นี่ทำมันเป็นเรียวๆเรียว
เรียวๆนะครับผม ทำแบบ ไม่ต้องขั้นตอนอะไรมากมาย เอาหมูมาทำให้สุกอ่ะ
หมูสุกกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
สุกเลยครับผม ก็น่าจะอีกประมาณ6 วันนะ
มันจะสุก
ใช่ถึงจะสุก
ไม่ ของเนื้อหมูเนี่ยมันต้องกี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อ ก็ 90-100% นะครับ เราจะไม่กินดิบๆสิเดี๋ยวพยาธิ เราจะไม่กินแต่ถ้ากินดิบๆแล้วเราให้เมียกิน
เพราะว่าเมียได้เป็น
พยาธิ
อย่ามาพูดเขาเป็นพยาน ในบรรดาเมียแอดทุกคนเนี่ย มาเนี่ยไอสักแคกยังไม่ไอเลย
ไม่ไอ ทำให้มันกินนี่แม่งแข็งแรง
ต้องถามว่าเคยใช้ประกันสังคมกันไหม
แข็งแรงมากเลยอ่ะ โอเค สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ ก่อนโอเคนะ เอาหมูมาพักไว้
พักร้อนหรือว่าพักธรรมดา
ร้อนร้อน
วันนี้วันอาทิตย์
ทำไปมาแล้ว
แม่พาณิชย์
เดี๋ยว ไฟแช็กอยู่นี่นะ ตอนปี๊บผมเอาออกนี่เดี๋ยวครับจุดแก๊สไม่ได้ลมแรง แล้วเดี๋ยวเราใส่น้ำไปหน่อยนะครับ
เพื่อ
เราจะเคี่ยวน้ำตาล ใช้คำถูกต้องอีกป่ะ
จะทำน้ำตาลให้มันผสมกันแล้วให้มันงวดลง
เดี๋ยวเราจะเคี่ยวน้ำตาลเราจะทำน้ำยำนะครับ
นี่วันนี้เราทำคนละยำใช่ไหม
คนละยำ คนละยำกันกับที่คุณเข้าใจแล้ว
นี่บรรยากาศบ้านนานะฮะก็มีดอกมะลงดอกมะลิของหวนชวน ถ้าไม่อยากดูนะก็ดูดอกมะลิไปก่อนนะ <laughs>
เดี๋ยวเราเคี่ยวน้ำตาลปี๊บนะครับผมใส่น้ำแล้วเคี่ยวน้ำตาลปี๊บไปใส่น้ำนิดเดียวไม่ต้อง
ประมาณสัก60 ออน กับน้ำตาลปี๊บ3 ช้อนโต๊ะ
ประมาณแค่ช้อนเดียวช้อนโต๊ะก็พอแล้ว
ช้อนคดข้าวนะ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นทัพพี
ช้อนสั้นนะ ช้อนสั้นช้อนสั้น
อาหารเราไม่ต้องการให้ภาพมันออกมาแบบหรูหรา เราต้องการให้มันง่ายทุกคนทำตามได้
เคี่ยวน้ำตาลเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะใส่
เดี๋ยวนี้น้ำอะไรน้ำเด็กดอยเด็กดอย
ส้มมะขามเขาเรียกว่าอะไรส้มมะขามมะขามเปียก
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เด็กดอยไม่หัวเราะ
คืออะไรวะ
มะขามมะขามมะขาม
มะขามมะขาม
เออเด็กดอยไม่หัวเราะไงมะขามมะขาม
อันนั้นมะขาม
อะไร
<laughs>
มะขามเหรอ
อันนั้นมันมะขาม ใส่น้ำตาลเอ้ยใส่
มะขาม
ไปไม่ถูกเลยเว้ย
ใส่เด็กดอยไม่หัวเราะมะขามมะขาม
ใส่มะขามเปียกไปนะครับทำคล้ายๆกับน้ำอะไรน้ำปลาหวานเนาะ
ไม่เดี๋ยวมะขามเปียกก่อนหน้านี้มันไม่เปียกหรอมันแห้งเหรอ
ธรรมดามันแห้งไงเราก็ต้องมาต้มน้ำแล้วก็เอามาแช่น้ำร้อนให้มันเปียกก่อน
ขอบคุณคุณภูทะเลศนะครับที่เข้ามากด ถูกใจให้เป็นกำลังใจให้กับแอดนานนะครับ
อันนี้คือ
แรงบันดาลใจในการทำอาหารในครั้งนี้เกิดจาก
ขี้เมา อยากกินเหล้า
แล้วก็
<laughs> อยากกินเหล้าอยากเจอเพื่อนครับ
หาเรื่องกินเหล้าแบบเมียไม่ว่าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ เรา ไม่มีสปอนเซอร์นะครับในการทำนี่คือเราเสียตังค์ล้วน
มีเซเว่นมีเราไปซื้อก็ได้ขวดละ10 กว่าบาทเอง
ๆใช่แต่ใครอยากเป็นสปอนเซอร์ก็บอกนะครับผม นอกจากแหนมแม่อุ๋ยแล้วเราเปลี่ยน มาเป็นแหนมเก๋าฮอลิเดย์ก็อุดหนุนกันได้นะครับอันนี้คือสปอนเซอร์ของเรานะครับแหนมแม่อุ๋ยและแหนมเก๋าฮอลิเดย์ก็คือเจ้าเดียวกันนะครับผม เดี๋ยวอนาคตก็อาจจะมีเบียร์คราฟ นะครับของแอดพูอาจจะมาร่วมในรายการด้วยก็ได้
เบื่อคนขี้เมาจ้าพ่อพาณิชย์พ่อคนไม่เมา
พอนี้เสร็จเรียบร้อยเราใส่น้ำปลานะครับ
โม่อยู่ใกล้ๆพ่อไหมลูกโบ๊ะหัวให้พ่อให้ลุงหน่อย
ใส่น้ำปลา ใส่เกลือสักนิดนึงดีกว่า เปลืองน้ำปลาครับ เกลือเดินไกลอ่ะ ใส่เกลือสักนิดนึงนะครับเพื่อประหยัดน้ำปลา เกลือบาทเดียวน้ำปลาแม่งหลายตังค์ <laughs> บอกแล้วทำตามผมทำใจหน่อยผมสะดวกแบบนี้
ฟิวชั่นครับฟิวชั่น
พี่ผมว่าผมทำน้ำยำเยอะไปอ่ะเพราะนั้นเดี๋ยวเรารอให้งวดเลยดีกว่า
หวานหวาน หวานกินป่ะยำสะเดาเคยกินป่ะ
หวานไหนวะ
หวานน้องสาวพี่
อ๋อ
น้องสาวเอสเค หวานกินยำสะเดาไหม เฮ้ยอันนี้เด็ดเดี๋ยวไว้ลองไปทำดูดิ
นึกว่าผมทำนี่แลดูหวานเดี๋ยวใส่น้ำปลากระแทกเต็มที่
ใจเย็นไอทิศ อยากกินเมนูไหนแปลกๆที่มันเป็นกับแก้มที่หวานยังไม่รู้จักเม้นมาได้นะหวาน
เม้นมาได้นะครับอยากกินเมนูไหนแบบทำง่ายๆก็ ผมจะทำให้มันง่ายที่สุดอะ เม้นมาเลยเดี๋ยวจัดการให้นะครับ พอเริ่มงวดแล้วเราดับแก๊สแล้วพักไว้ก่อนนะครับ ช่วงพักนี้มาแอดเคย้ายกล้อง
ย้ายอีกแล้ว
เราย้ายกล้องมาตรงนี้ดีกว่า มา
เราทำอะไรที่แบบเร็วๆครับเราไม่ได้อะไรมาก
เรียวๆนะครับตัวหมูรวนนี่เราก็ ชัดไหม ชัดไหมเนี่ย ชัดยังเปลี่ยน
ชัดเจนเปลี่ยน
หน้าผมหรือว่านี่ <laughs> หมูโอเคนะ
หมูสิ
ไอตัวหมูที่เราพักไว้นะครับผมเราก็ใส่สะเดาลงไป
เออ ดูแล้วดูย้อนหลังก็ได้นะหวาน เฮ้ยอันนี้อร่อยจริงๆพี่ลองชิมแล้วใช้ได้ว่ะ
ใส่สะเดาเสร็จเรียบร้อยเราก็จะใส่ตัวน้ำที่เราทำไปนะครับ ราดไปเลย
ถ้าเราเปลี่ยนจากสะเดาเป็นมะระได้ไหม
ก็ได้นะ
บะระเพ็ดล่ะ
บอลิเพชรเหรอโอ้บอลิเพชรผมต้องเปลี่ยนไปใส่น้ำผึ้งอ่ะ อาทิตย์ที่แล้วผมซื้อน้ำผึ้งมาแล้วนะ จะลองก็ได้
น้องหวานหวานชีวิตของเราใช้ซะบอกว่าเห็นเขาลงเฟซกันน่าลองทำดูลองทำดิอร่อย
ใส่พริกป่นไปนะครับผม ใส่หมดเลย <laughs> เพราะผมมีอยู่แค่นี้
มันมีแค่นั้นแหละ
ใช่ ใส่พริกป่นเสร็จ
จริงๆแล้วมันสามารถ adapt ส่วนผสมที่เป็นเนื้อสัตว์ได้หลากหลายนะครับ
เสร็จแล้ว
ถ้าเป็นปลาแนะนำให้นำปลาไป คลุกกับเกลือแล้วล้างน้ำแล้วก็มาคลุกกับแป้งนะครับแล้วก็ทอดให้กรอบ
เสร็จแล้วเราก็คลุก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 
ถ้าเป็นไก่แนะนำให้เป็นเนื้ออกไก่นะครับหั่นชิ้นบางแล้วก็ไป ลวกก่อนเป็นหมูใช้หมูสับครับถามว่าใช้หมูชิ้นได้ไหมใช้หมูชิ้นได้ครับ
ได้
ส่วนสันคออร่อยมากครับ
พี่ครับ พริกป่น <laughs> หมด <laughs> ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามีพริกทอดเรามีพริกทอดเรามีพริกทอด
เรามีพริกแห้งเรามีพริกแห้ง เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะพี่เคลองชิมหน่อยเอามะนาว บีบไหม จะได้บีบใส่มันหวานใช่ไหม เอามะนาว
ขาดมะนาวคือมันหวานแล้วตัดด้วยขม
ขาดมะนาวใช่ไหม เอากี่ลูก
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เอามะนาวกี่ลูก
สองลูก
สองลูกโอเคครับผมพี่ชิม
เอ้ยน้องน้ำหวานบอกว่า ปลาย่างก็ได้นะ
ใส่แล้วครับมะนาวสองลูก ชิมสิ
ชิบหาย
<laughs> นี่ไง
ไม่ใช่มะนาวแบบนั้นเดี๋ยวบีบลงไป
อ๋อ โทษทีโทษที
หวานหวานบอกว่าปลาย่างเฮ้ยปลาย่างก็ได้นะ
ปลาย่างได้อร่อยอ่ะ
ปลาย่างมันเป็นปลาสร้อยที่ก็เป็นปลาลมควันตามต่างจังหวัดเราไง
ใช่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 ปลาย่างอ่ะ
เฮ้ยได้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 
ปลาย่างอ่ะสุดยอดเลยครับเอาปลาย่างมาตำนะ มาตำแล้วมันจะฟูอันนี้จะใช้พริกสดนะแล้วมันจะโอ้โหทำแบบเดียวกันกับไอตัวยำสะเดาปลาทูนะ แบบที่ผมเคยทำให้พี่กินอ่ะ
คือใช่ใช่คราวนั้นแบบเพื่อนๆพี่แบบอยากกินมากเลยเมนูนั้นน่ะคนที่อยากกินเมนูนั้นก็เป็นมะเร็งตายไป3 คนแล้ว
เชี่ยแล้ว <laughs> อุ้ยโทษทีเดี๋ยวเซ็นเซอร์นะครับไม่ทันแล้ว
ไม่วรนุชแล้ว
โอเค
อันนี้ก็จองจำไว้ให้เข้ากัน
คลุก ไม่ใช่จองจำคลุกคลุก
โรยด้วยอะไรโรยด้วยอะไร
ยังไม่เข้าเดี๋ยวโรยที่หลังไงเราต้องใส่จานเอาจานขอจานแบนจานแบนชั้นอันล่างอันล่างอันล่าง เราได้แล้วนะครับ
นั่นแน่อยากกินละสิ
เดี๋ยว เราแต่งอย่างนี้เราแต่งงี้ใส่สะเดาเฮ้ยแบบหน้ากล้องเราต้องวางอย่างนี้ใช่ไหม
เดี๋ยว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  โอเค
เราใส่ ไปเลย
รู้จังเลยว่าคนที่คิดที่รังสรรค์เมนูอาหารไทยๆเนี่ย เขาเป็นคนแบบไหนก็ถึงได้คิดอาหาร ออกมาได้แบบเป็นที่ถูกปากของชาวโลกได้
แอดนานอาจจะมีภรรยานะครับเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะ แอดนานกำลังรังสรรค์เมนูให้ภรรยาเสียชีวิตเดี๋ยวแอดนานจะโสดแล้ว
เหรอ กูไม่เกี่ยวนะ
นะ
<laughs> เนี่ย
เดี๋ยวเราก็โรยด้วยหอมเจียวนะครับผม
แล้วก็
หอมเจียวแล้วก็พริกแห้ง
ทอด
พริกแห้งทอดนะครับโอเคนะครับยำสะเดาเรียบร้อยแล้วยำสะเดาหมูสับนะครับผม ของเก๋าฮอลิเดย์แอดนานทำ เมนูง่ายๆใครๆก็ทำได้ครับตามฤดูกาลลองทำกันดูนะครับผม สำหรับวันนี้เอาไงเดี๋ยวเราก็นั่งกินยำสะเดากันก่อน ช่วงรอขาหมูนะ ใช่ไหม <laughs> รอขาหมูเดือดเดี๋ยวเราก็
สำหรับท่านที่มาดูย้อนหลังก็ inbox มาขอสูตรกันได้นะครับ
ใช่ใช่หรืออยากให้ทำเมนูไหนก็บอกกันได้นะครับหรือยังไงก็เดี๋ยวผมจัดการให้สำหรับตอนนี้ก็เดี๋ยวอีก3 ชั่วโมงเอ้ยไม่ถึงดิอีก2 ชั่วโมงครึ่งเดี๋ยวเราเจอกันใหม่บ๊ายบาย